สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง TAROTTELLER จะเกิดอะไรขึ้นบ้างโดยการอ่านพลังงานจากไพ่ทาโร่ซึ่งจะเป็นการเปิดเผย สถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีต ปัจจุบันอนาคต และพลังงานจาก จักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปองนะครับ อืม มาครับมา ถ้าพร้อมแล้วหมอปองฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ อืม อืมพลังงานโดยรวมในสถานการณ์นะครับผม Six of Wands นะ Six of Wands โอเค go back to same old uh, situation นะฮะคุณกลับไปสู่ในจุดที่คุณเคยผ่านมาแล้วนะครับผม ผมเห็นพลังงานเรื่องของ reconcile เรื่องของการกลับไปกลับไป คืนดีนะฮะกลับไป เอ็กซ์ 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 ในสถานการณ์เก่านะครับผมกลับไปพูดคุยกลับไป ปรึกษาหารือนะฮะ อืมหรือคุณอาจจะได้เจอ เอ่อคนที่เป็นคนในอดีตของคุณนะครับผม อดีตทั้งหลายนะฮะอ่า อืมโอเคครับ หรือคุณอาจจะกำลังคิดถึงอ่ะไม่ คือสิ่งเก่าเนี่ยไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของคนรักเก่าหรือความรักเก่านะเป็นเรื่องของงานเก่าก็ได้หรือเป็นสิ่งที่คุณเคยทำในในอดีตนะอ่า โอเค ใน พลังงานในอดีตนะครับ Two of Swords Seven of Wands The Strength นะครับ อืม ในสถานการณ์นี้เนี่ยผมเห็นตัวคุณ struggle หรือว่าเหมือนกับกำลังอึกอักอึกอักกำลังต่อสู้นะครับผมอยู่กับบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องเลือก นะที่คุณต้องเลือกโทษที Two of Swords เป็นลักษณะเหมือนกับ มันมี choice มันมีทางเลือกเข้ามานะครับคุณยังไม่รู้ว่าจะตัดสินยังไงนะฮะในอีกฝ่ายหนึ่งในสถานการณ์เนี่ย ก็ รู้สึกว่าเขายืนหยัดนะครับผมเขายืนหยัดเขายืนหยัดรอคุณอยู่เขายืนหยัดต่อสู้กับคุณอยู่เขายืนหยัด สนับสนุนคุณอยู่นะครับผม แล้วแต่ว่าความสัมพันธ์ของคุณในเรื่องนั้นๆเป็นยังไงนะครับผมแต่ผมเห็น ผมเห็นพลังงานของความอดทนนะครับ the strength นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานเรื่องของ ร่างกายและจิตใจที่ต่อสู้ในสถานการณ์นี้จำเป็นจะต้องมีนะครับผมถ้าคุณมีอยู่แล้วดีแต่ถ้าคุณไม่มีเนี่ยคุณจะต้องให้เวลาแล้วก็ใส่พลังงานมันลงไปนะครับเพื่อที่จะเอาชนะสิ่งเหล่านั้น Clarify นะครับผมแน่นอนครับ อืม บางสิ่งบางอย่างเมื่อกลับไปสู่ อดีตเนี่ยมันมักจะเป็นทางเลือกเสมอนะครับผม Clarify แน่นอนครับ Two of Swords มาทำไม Two of Swords มาทำไมนะ Two of Swords what's what Two of Swords for The Judgment The Chariot The Judgment The Chariot อืม ใครคนใดคนหนึ่งในสถานการณ์นี้นะฮะที่ยังตัดสินใจไม่ได้เนี่ยจะถูกทำให้ตัดสินใจให้ได้นะครับผมเป็นลักษณะเหมือนกับเขารอคำตัดสินนะฮะแสดงว่าการตัดสินใจนั้นๆเนี่ยจะไม่ได้อยู่กับ บุคคลใดบุคคลหนึ่งนะฮะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัว partner เป็นการตัดสินใจที่เป็นการตัดสินใจร่วมกันนะฮะอาจจะเป็นการตัดสินใจของสถานการณ์กระทำกับตัวตัวคุณกับตัว partner ก็ได้นะครับ แต่ผมเห็นว่า เป็นลักษณะที่ พวกคุณรอคำตัดสินใจตรงนี้อยู่นะครับผม The Chariot The Chariot อืม พอมีคนตัดสินใจให้นะครับผมมีการตัดสินใจให้มีผลของการตัดสินใจแล้วนะครับผมสถานการณ์เนี่ย มันดำเนินไปได้ด้วย รุดหน้ามากนะครับผมผมต้องบอกว่าดำเนินไปอย่างรวดเร็ว เพราะไม่แน่ใจว่าสถานการณ์ที่มันดำเนินไปอย่างรวดเร็วเนี่ยมันจะดีที่สุดหรือเปล่านะครับผมอืม แต่ผมเข้าใจว่า ในเมื่อพวกคุณนะฮะตัดสินใจไม่ได้คุณตัดสินใจไม่ได้ partner ตัดสินใจไม่ได้คุณต้องการตัวช่วยนะครับผมตัวช่วยเข้ามาตัดสิน พลังงานในปัจจุบันนะครับผม Four of Swords Eight of Pentacles Four of Cups อืม พลังงานในปัจจุบันนะครับผมผมเห็น พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งพยายามจะยืนหยัดทำในสิ่งที่ สิ่งที่ตัวเองทำมาตลอดแล้วก็ มั่นคงนะฮะผมเห็นพลังงานความมั่นคงผมเห็นพลังงานเรื่องของ เอ่อ ความต่อเนื่องนะครับผมผมเห็นความ ผมเห็นความเอ่อต่อเนื่อง มั่นคงนะครับผม อืม ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งเป็นลักษณะของพลังงาน Four of Swords Four of Cups นะฮะ อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมันเหมือนกับมีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามากระทำนะครับ อืม Four of Cups มีตัวเลือกเข้ามามีโอกาสเข้ามาแต่เขายังไม่ตัดสินใจนะครับผมเขาไม่ได้ตัดสินใจแบบยังไม่ตัดสินใจแบบแค่ยังไม่ตัดสินใจธรรมดานะแต่เขาแช่แข็งนะครับผมเขาแช่แข็งตัวเองเลยนะ เขา จะยังไม่ตัดสินใจในปัจจุบันนี้เลยนะครับผม Four of Swords ถ้าคุณรอให้เขาตัดสินใจเนี่ยไม่มีทางที่เขาจะตัดสินใจในตอนนี้เลยนะครับผมอืม ตอนนี้คือเขาไม่ได้สนใจในสิ่งที่คุณสนใจเลยนะฮะเขากำลัง กำลัง suspend กำลังแบบหยุดนิ่งกำลังเหมือนกับถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ก็คือเหมือน เหมือน suspend อะเหมือน shut down เหมือน suspend นะฮะ โอเค Clarify Four of Swords นะฮะทำไมเขาถึง hang up on you นะฮะ why they hang up on you ทำไมเขารู้สึกว่า อืมรู้สึกว่าไม่ละเขา เขาเหมือนกับเขา เขาให้คุณรอคือเขาไม่แน่ผมไม่แน่ใจว่าเขาให้คุณรอหรือเปล่าคุณอาจจะรอเขาเองนะฮะ เออ แต่ว่า เขายังไม่ตัดสินใจเนี่ยอ่ะมาดูกันนิดนึงว่าทำไมเขาถึง ยังอยากยังยังไม่อยากตัดสินใจยังไม่อยากทำอะไรตอนนี้ Eight of Pentacles Six of Pentacles โอเค เขาน่าจะเป็น สถานการณ์เนี่ยน่าจะมี ใครบางคนเนี่ย spoil เขานะจนเขาเคยตัวนั่นเองนะครับผม Ace of Pentacles Six of Pentacles คือ ไม่เชิง spoil นะแต่ว่าเหมือนเขารอให้สถานการณ์เนี่ยมีใครคนใดคนหนึ่งทำให้เขารู้สึกดีทำให้เขารู้สึก สมบูรณ์ทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้อะไรจากสถานการณ์นี้นะครับผมอืม อืม แล้วก็ ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยผมมองว่า ก็ทำอยู่นะ ไม่ใช่ไม่ทำนะ ในสถานการณ์นี้อีกฝ่ายหนึ่งเขาทำอยู่นะ แต่ แต่รู้สึกว่า คือฝ่ายตรงข้ามอ่ะ ฝ่ายหนึ่งและฝ่ายตรงข้ามฝ่ายฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขารู้สึกว่ามันยังไม่พอ เขาก็เลยยัง hang up on นะฮะเขาก็เลยยังรู้สึกว่า อ่าไม่นะครับผมเหมือนกับคนนี้ทำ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 อีกคนนึงบอกว่าเอ้ยทำมากกว่านี้หน่อยเอามากกว่านี้หน่อยอันนี้ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ได้ ไม่รู้สึกว่าจะต้องเปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้ก็รอให้อันนี้ทำให้เยอะขึ้นจนตอนนี้รู้สึกว่าโอเคไม่ทำใช่ไหม ไม่ทำใช่ไหมโอเคงั้นไม่ตัดสินใจอะไรทั้งนั้นแบบนั้นนะครับ พลังงานในปัจจุบันไม่ใช่พลังงานในอนาคตนะครับ Seven of Cups King of Cups Ten of Swords อ่า นั่นแหละบอกแล้วว่ามันจะเป็นอย่างนั้นอ่า โอเค อืม มันจะนำไปสู่สถานการณ์ที่มีการเปลี่ยนนะครับผมแต่แน่นอนล่ะครับทุกๆการเปลี่ยนเนี่ยมันก็จะมีใครมีใครคนใดคนหนึ่งที่รู้สึกเจ็บปวดรู้สึกเสียดายรู้สึกเสียใจนะฮะ แต่ว่า มันมันถึงจุดสิ้นสุดนะฮะแบบหนึ่งนะครับผมเพื่อที่จะเดินหน้าไปอีกแบบหนึ่งผมมองเห็นว่ามันยังมีตัวเลือกอยู่มี choice อยู่อีกมากมายใน ในในสถานการณ์นะครับ อืม Seven of Cups นะฮะ มันยังมี choice อยู่แล้วมันมี King of Cups ด้วยนะฮะ ใน choice choice หนึ่งเนี่ย มันก็ยังมีสถานการณ์ที่เหมือนกับว่าเขายังรอคุณอยู่ไม่ว่าจะ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะครับผมแล้วก็มีทางเลือกอีกเยอะแยะนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คุณอาจจะไม่ต้องรอหรือคุณอาจจะถ้าคือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยในสถานการณ์จากปัจจุบันพลังงานจากปัจจุบันถึงพลังงานในอนาคตเนี่ย ไม่จำเป็นต้องรอก็ได้เพราะมีคนที่ทำมากกว่านั้นนะ อยู่แล้วนะครับผม โอเค Clarify ตัวแน่นอนครับ Ten of Swords Wheel of Fortune นะ Wheel of Fortune นะครับ โอเค มันถึงเวลาแล้ว มันถึงจุดแล้วที่จะต้องเปลี่ยนแปลงนะครับผม อืม Eight of Swords นะฮะ อ่า มันเดินมาถึงจุดจุดหนึ่งที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในสถานการณ์นี้รู้สึกว่า เฮ้ย อึดอัดจน จน จนก้าวต่อไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย พลังงานจากจักรวาลนะฮะ ก็จะเข้ามาแก้ไขปัญหานะครับผม แต่ว่าวิธีของจักรวาลเนี่ย มันก็จะเป็นวิธีที่จักรวาลไม่เคยเข้าข้างใครนะครับผม จักรวาลเข้าข้างในสิ่งที่เป็นพลังงานของสถานการณ์ที่มันจะเป็นไปนะครับ โอเค มันก็เลยนั่นนะฮะ อืม ก็โอเคครับผม แล้วนั่นก็คือพลังงานที่ผมอ่านอ่านได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับผม แล้วก็หมอปองมีระบบสมาชิกนะครับ ก็ลองเข้าไปดูนะฮะ มีสิทธิพิเศษ โอเค วันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชม โชคดี เทวารักษ์